สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราทั้งสองคนนะคะก็จะมารีวิวการประกอบชุด Smart Garden Condo Set M นะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าฟาร์มไทยแลนด์ของเราเนี่ย
ค่ะ
นอกจากเซต
ค่ะ
M แล้วเนี่ยยังมีเซต S แต่ว่าวันนี้ที่เรามานำเสนอเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าชุด Smart Garden Condo เนี่ย
ค่ะ
เป็นชุดที่เหมาะกับสนามหญ้าเล็กๆสวนหย่อม
อ่า
หรือแม้แต่กระทั่งปลูกผักบนคอนโดนะครับ หรือว่ามันจะมีพื้นที่เล็กๆเนาะริมตรงระเบียงอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
คือเราสามารถเอาตัวนี้ไปติดได้เลย
ค่ะ ใช่ ก็คือตอบโจทย์คนทำงานหรือว่าคนที่อยู่ในเมืองอย่างเราเราเลยที่ต้องเช่าหอเช่าคอนโดอยู่นะ
อันนี้ไม่ใช่แค่ต้นไม้นะ
อ่า
คือเราสามารถเอาไปให้น้ำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเพราะว่าสามารถตั้งเวลาได้นะครับ
อ่า ใช่น้อง เราเนี่ยยกกันไปให้ทั้งเซตไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เพิ่ม
ต้องบอกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆแบบแป้งเนี่ย่ก็สามารถประกอบได้
ใช่ ใช ได้เลย ซื้อชุดนี้ไปประกอบที่ห้องที่คอนโดได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยเราไปดูอุปกรณ์ในเซตกันก่อนไหมว่ามีอะไรบ้าง
ครับไปดูกันเลยครับ
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยนะ และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ภายในเซตที่เราแถมไปให้นะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแป้งเนี่ยอธิบายว่ามีตัวไหนบ้าง
อ่า อันดับแรกที่เราแถมไปให้เนาะก็จะเป็นตู้ control นะคะ พร้อมบอร์ดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่น เอ็กซ์ เอส สาม Channel นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้สองโหมดนะคะ ก็คือโหมดกำหนดเองแล้วก็โหมดตั้งเวลา ตั้งเวลาได้ด้วยนะ ได้ถึง ห้าช่วงเลย
อืม
ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ถึง สาม อุปกรณ์เลยคือ
ก็คือสมมุติสมมุติเนาะเปิดปิดไฟ
เปิดปิดไฟ
สั่งรดน้ำ
ใช่คือเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้
คือมันคุ้ม คือเราเอาไปใช้ได้ทั้ง
ครับ
smart home แล้วก็ smart farm เลยนะคะ ตัวนี้คุ้มมาก
ครับ คือกล่องเนี่ยคือแข็งแรงมากทนทาน
ค่ะ ใช่อย่างดีนะคะกันน้ำใช่กันน้ำกันฝน
กันฝนกันน้ำนะครับ
แล้วเรามีตัวเบรกเกอร์ให้ด้วย เป็นระบบความปลอดภัยของไฟฟ้าเนาะตัวนี้นะคะ
อืมเกิดลัดวงจรอะไรขึ้นมาก็ตัดไฟได้
ใช่ ตัดไฟได้เลยนะคะทุกคน ต่อมาเนาะ ก็จะเป็นท่อ พี อี นะคะ ขนาดยาว ห้า เมตร พร้อมกับตัวรัดปลายสายท่อด้วย
คือตัวนี้เหมือนเป็นท่อใหญ่เนาะ
นะคะ ใช่เป็นท่อใหญ่
คือแบบว่าน้ำอาจจะส่งผ่านตัวนี้แล้วก็ไปที่ท่อเล็กอีกทีนึงเพื่อที่จะ
อ่า ใช่
รดน้ำแปลงผักของเรานะครับ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นสายไมโครขนาดยาวห้า
ครับ
เมตร ที่เราแถมไปให้เช่นกันนะคะ และต่อมานะคะก็จะเป็นปั๊มน้ำแบบจุ่มตัวนี้เนี่ยมินิน่ารักมากเลยเหมาะกับผู้หญิงที่อยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันตอบโจทย์มาก และต่อมานะคะก็จะเป็นชุดมินิสปริงเกอร์นะคะ
นี่ครับ
ซึ่งในชุดนะคะก็จะประกอบไปด้วยข้อต่อไมโครนะคะ แล้วก็ขาปากหัวน้ำหยดแล้วก็หัวน้ำหยดนะคะจำนวนอย่างละสิบชุดด้วยกันนะคะทุกคนอันดับแรกเนี่ย อันนี้ขยายไปก่อนเนาะ
เราจะทำงานกับตัวนี้ก่อน
ตัวนี้เนี่ยเราจะมาเสียบกับตัวของ
ตัวนี้ครับ
ท่อ พี อี นะคะ ซึ่งเราจะต้องวัดก่อนว่าระยะห่างระหว่างท่อไปแปลงผักหรือว่ากระถางผักของเราเนี่ยมันยาวเท่าไหร่อ่า
ครับ
เราก็ตัดได้เลยนะคะทุกคน สมมุติว่าอ่าเราตัดแล้ว
นี่
เราก็จะมาใส่ตัวนี้ก็จะเป็นหัวน้ำหยดของเรา นี่ค่ะ เสียบตรงปลายท่อได้เลยนะคะทุกคน มันจะต้องใช้แรงดันเข้าไปนิดนึงเนาะตอนเสียบ
เพื่อที่จะให้มันแน่นนะครับ
อ่า ใช่เพื่อที่จะให้มันแน่นนะคะ แล้วก็แบบดันเข้าไปจนสุดแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ส่วนตรงปลาย
อ่า ส่วนตรงปลายท่อนะคะ เราก็จะมา
ตัวนี้ครับทุกคน
อ่าใช้ตัวข้อต่อสายไมโครนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปต่อกับตัวของท่อเนาะ
ฝั่งนี้เนาะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ง่ายมากเห็นไหมแค่นี้ก็จะได้เป็นสายที่เป็นหัวน้ำหยดแบบนี้ออกมาแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเสียบกับท่อนะคะ
ครับ
เราก็จะมาทำการเจาะท่อของเราเลย
ใช่โดยใช้เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับซึ่ง
ใช่โดยใช้
หาซื้อได้ในร้านเครื่องมือช่างทั่วไปเนาะ
ใช่ทั่วไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเจาะตรงปลายๆแล้วกันนี้นะคะ
ใช่
เจาะให้ดูเนาะ ก็ใช้แรงดันเข้าไปนิดนึงเนาะ
หลังจากที่คุณแป้งเจาะแล้วเนาะแล้วก็ใช้หัวส่วนปลายเนี่ยปักเข้าไปเสียบเข้าไปก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับที่เห็นเยอะๆเนี่ย
ใช่ เสียบเข้าไป อ่า ค่ะ
เราจะนำไปลดในแปลงผักนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายแปลงเพื่อความทั่วถึงนะครับมันก็จะ
ใช่ ใช่
ปักหลายสายแบบนี้ได้เลยนะครับ
ใช่อันดับต่อไปเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องไปเพิ่มตัวบอร์ดลงบนแอป FarmPress แล้วก็ไปเซต Wi-Fi ก่อนเพื่อที่จะสามารถสั่งงานได้
อืม
หลังจากที่ทุกคนเนี่ยไปเพิ่มตัวบอร์ดลงบนแอป FarmPress แล้วก็เซต Wi-Fi นะคะ
ครับ
ตัวของปั๊มน้ำตัวนี้นะคะเขาก็จะเข้ามาอยู่ที่แอป FarmPress เขาจะเข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะต่อมานะคะเราก็จะนำท่อ พี อี ที่เราได้ประกอบไว้นะคะมาเสียบเข้ากับตัวปั๊มน้ำแบบจุ่มแบบนี้เลยนะแล้วก็เสียบเข้าไปเลย เราก็จะนำปั๊มน้ำจุ่มลงไป แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมานำตัวปั๊มน้ำเนาะมาเสียบกับตรงตัวบอร์ดนะคะซึ่งเราเนี่ยตั้งค่าปั๊มน้ำไว้เป็น output ช่องที่หนึ่งนะคะแล้วก็เสียบไปเลยแบบนี้เนาะ เสียบเสียบเข้าไปเลยนะคะโอเคนำ ปลั๊กไฟของตัวบอร์ดเข้าไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ โอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ดูสัญญาณไฟที่บอร์ดนะคะถ้าบอร์ดขึ้นสัญญาณไฟก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เราจะมากดที่ปั๊มน้ำช่องที่หนึ่งที่เราได้เสียบไว้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าสามารถสั่งงานได้สองโหมดก็คือโหมดกำหนดเองเปิดแล้วมินิสปริงเกอร์ทำงานเลยนะคะแล้วก็โหมดตั้งเวลาตั้งเวลาได้ถึงห้าช่วงด้วยกันนะคะแล้วก็สามารถเลือกวันในการรดน้ำได้ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาเปิดในโหมดกำหนดเองก่อนเดี๋ยวแป้งจะสั่งงานให้ดูเลยนะกดเปิดเลยนะคะ โอเคค่ะ ปั๊มน้ำทำงานแล้วค่ะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นไหมคะว่าตัวหัวน้ำหยดนะคะทำงานแล้วนะ มินิสปริงเกอร์ทำงานแล้วนะคะ คือตัวมินิสปริงเกอร์ของเรานะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อยากได้เบาได้แรงก็ปรับระดับได้ตามตามใจชอบเลยนะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้คือปิดนะ ต่อมาเราก็จะมากดสั่งปิดกันเลยนะคะ แบบนี้นะ ปิด โอเคค่ะ ปิดแล้ว นี่ตัวมินิสปริงเกอร์นะคะ หยุดทำงานแล้วค่ะเราก็ได้ทำการประกอบชุดบอร์ดเนาะ แล้วก็ได้กดสั่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือง่ายมากๆเลยค่ะพี่โอ
ใช่ครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้องแป้งของเราเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆ
ค่ะ ใช
ก็สามารถประกอบแล้วก็รดน้ำได้โดยการสั่งแอปผ่านมือถือ
่
แล้วก็นอกจากชุด Smart Garden นะครับ เราก็ยังมีอีกหลากหลายชุดนะครับ
ค่ะ ใช
ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ
่
Facebook Farm Thailand เลยนะครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้เราสองคนเนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อน คลิปต่อไปเราจะมีชุดอะไรมาแนะนำมาติดตั้งให้เพื่อนๆดูอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ